การเปลี่ยนแปลงของร่างกายเนี่ยเป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องเจอใช่ไหมครับ แต่บางทีมันก็ไม่ได้ง่ายเลยนะ วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่าสารอาหารใกล้ตัวอย่างโอเมก้า 3 เนี่ยจะมาเป็นฮีโร่ช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาสำคัญอย่างวัยทองไปแบบสบายๆได้ยังไง เคยไหมครับที่จู่ๆก็รู้สึกร้อนวูบวาบขึ้นมา หรือหงุดหงิดง่ายแบบไม่มีเหตุผล จนกระทบชีวิตประจำวันไปหมด อาการพวกนี้นะครับอาจจะไม่ใช่แค่อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงธรรมดา แต่มันคือสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในร่างกายเลยล่ะครับ เรามาดูกันดีกว่า ว่าจะรับมือกับช่วงวัยทองด้วยวิธีธรรมชาติได้ยังไงบ้าง โอเค ก่อนจะไปดูว่ามีอะไรช่วยได้บ้าง เรามาทำความรู้จักกับอาการต่างๆ ของวัยทองกันให้ดีก่อนดีกว่าครับ เพราะว่าการที่เราเข้าใจปัญหานี่แหละ คือจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดของการแก้ปัญหา ก็จะมีตั้งแต่อาการร้อนวูบวาบแบบที่ควบคุมไม่ได้เลย ไปจนถึงเรื่องของอารมณ์ที่แปรปรวน ช่องคลอดแห้ง หรือแม้แต่เรื่องที่น่ากังวลอย่างมวลกระดูกที่ค่อยๆ ลดลง ซึ่งทั้งหมดนี้มันกระทบคุณภาพชีวิตเราเต็มๆเลยนะครับ แต่จะเป็นยังไงล่ะ ถ้าคำตอบส่วนหนึ่งของการรับมือกับเรื่องพวกนี้ มันซ่อนอยู่ในจานอาหารของเราเอง เอาล่ะครับ มาถึงพระเอกของเรื่องเราในวันนี้กันแล้ว นั่นก็คือโอเมก้า 3 นั่นเองครับ เจ้านี่แหละคือกรดไขมันจำเป็นที่บอกเลยว่า มีบทบาทสำคัญมากกว่าที่หลายคนคิดซะอีก ลองนึกภาพตามนะครับโอเมก้า 3 เนี่ยมันเหมือนกับเป็นชิ้นส่วนเลโก้ชิ้นสำคัญเลย ที่ร่างกายเราประกอบขึ้นมาเองไม่ได้ ต้องหามาจากข้างนอกเท่านั้น ซึ่งก็คือจากอาหารที่เรากินเข้าไปนี่แหละครับ มันจำเป็นมากๆต่อเซลล์ต่างๆ โดยเฉพาะสมองกับดวงตาของเราเลย ตัวแรกเลยคือ DHA ครับ ตอนนี้เขาเป็นเหมือนผู้สร้างสมองเลยนะ ช่วยให้เรื่องความรู้ความจำของเรายังปิ๊งอยู่เสมอ ส่วนใหญ่ก็จะเจอในอาหารทะเลอย่างปลาหรือหอยนี่แหละ ตัวต่อมาคือ EPA ครับ ถ้า DHA ดูแลสมอง EPA ก็เป็นเหมือนการ์ดพิทักษ์หลอดเลือดของเราเลย คอยดูแลระบบหัวใจและหลอดเลือดให้ทำงานได้ดี คล่องตัว เจอได้ในอาหารทะเลเหมือนกันครับ และสุดท้าย ALA ตัวนี้จะมาจากพืชเป็นหลักครับ อย่างพวกถั่วกับเมล็ดพืชต่างๆ ความเจ๋งของมันคือ ร่างกายเราสามารถเปลี่ยนเจ้า ALA เนี่ยให้เป็น DHA หรือ EPA ได้ด้วยตัวเอง เหมือนเป็นตัวสำรองที่ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์เลย แล้วเราจะไปหาขุมทรัพย์โอเมก้า 3 พวกนี้ได้จากที่ไหนกันบ้างล่ะ มาดูกันครับ แน่นอนเลยครับว่าแหล่งที่ดีที่สุดก็คือจากทะเลนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นปลาทะเล ปลาน้ำจืด หรือพวกหอยต่างๆ พวกนี้ให้ทั้ง DHA และ EPA แบบจัดเต็ม แถมยังได้แคลเซียม ไอโอดีน แล้วก็วิตามิน B ด้วยนะ ครบเครื่องเลย ส่วนใครที่เป็นสายพืชนะครับ ก็มีของดีจากผืนดินเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดแฟลกซ์ เมล็ดเจีย วอลนัท เมล็ดฟักทอง ถั่วเหลือง หรือควินัว พวกนี้เป็นแหล่งของ ALA ชั้นยอดเลยล่ะครับ นอกจากนี้พวกน้ำมันต่างๆ อย่างน้ำมันปลา น้ำมันมะกอก หรือน้ำมันมะพร้าว ก็เป็นแหล่งโอเมก้า 3 ที่สำคัญเหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะน้ำมันปลาที่เรามักจะเห็นในรูปของอาหารเสริมนั่นเอง โอเค เรารู้จักโอเมก้า 3 กับแหล่งที่มาของมันแล้ว ทีนี้มาดูกันดีกว่าว่า มันจะมาช่วยบรรเทาอาการของวัยทองได้อย่างไร และนี่คือส่วนที่น่าทึ่งมาก ๆ เลยครับ คือมีการศึกษาเปรียบเทียบกันเลยนะ ระหว่างการใช้ฮอร์โมนบำบัด ซึ่งเป็นวิธีทางการแพทย์ กับการกินโอเมก้า 3 ซึ่งเป็นแนวทางแบบธรรมชาติ ผลปรากฏว่า การกินโอเมก้า 3 เนี่ยสามารถช่วยลดอาการร้อนวูบวาบ และความหงุดหงิดได้ผลดีพอๆกันเลย โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยนะครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ นอกจากจะช่วยเรื่องอาการร้อนวูบวาบแล้ว โอเมก้า 3 ยังอาจเข้ามามีบทบาทในการช่วยลดการสูญเสียมวลกระดูก ซึ่งเป็นอีกเรื่องใหญ่ที่หลายคนกังวลในช่วงวัยทองด้วย ทีนี้เรามาดูเคสตัวอย่างที่น่าสนใจมากๆกันครับ นั่นก็คือพืชชนิดหนึ่งที่เรียกว่า sea buckthorn เจ้า sea buckthorn เนี่ยได้รับฉายาว่าเป็นถึงราชาแห่งเบอร์รี่เลยนะครับ เพราะอะไรนะล่ะ ก็เพราะว่ามันอัดแน่นไปด้วยสารอาหารแบบที่ผลไม้อื่นเทียบไม่ติดเลยละครับ คือใน sea buckthorn เนี่ยนะครับ นอกจากจะมีทั้งโอเมก้า 3 โอเมก้า 7 วิตามินซี วิตามิน E เบต้าแคโรทีนแล้ว มันยังมีตัวทีเด็ดที่เรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนด้วยครับ ซึ่งเจ้าสารตัวนี้มันทำงานคล้ายๆกับฮอร์โมนเอสโตรเจนในร่างกายเราเลย มันเลยสามารถเข้ามาช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนที่กำลังสวิงในช่วงวัยทองได้แบบเป็นธรรมชาติมากๆ เห็นไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันก็วนกลับมาที่คำถามง่ายๆ แต่สำคัญมากๆเลยว่า หรือจริงๆ แล้วอาหารที่อยู่บนจานของเราทุกวันนี่แหละ อาจจะเป็นยาที่ดีที่สุดสำหรับเราก็ได้